ฮัลโหลค่ะ Life in America by Kate ส่องชีวิตในอเมริกามาแล้วนะคะ วันนี้ออกมาเดินช้าไปนิดนึง ตอนแรกก็ว่าจะไม่ออกอยู่แล้วนะ เพราะว่าแหมนะวันหยุดแล้วก็อยู่ใน comfort zone ด้วยก็คือว่านอนดูหนังพักผ่อนตื่นสายๆ clean บ้านจัดบ้านนู่นนี่นั่นไปก็เกือบหมดไปวันหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ enjoy กับการ relax ดูหนังไปหลายเรื่องทีเดียว ก็คิดว่าจะไม่ออกมาเดินละ แต่อืมไม่ได้ค่ะ ต้องสลัดโอ๊ยความขี้เกียจออกไป เพราะว่าเราก็ออกมาเดินชมทิวทัศน์ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะ แล้วก็ได้พาเพื่อนๆออกมาเที่ยวกันด้วย ตอนนี้เดินออกมาบนถนนซานตาโมนิกาตัดกับถนนซานตาโมนิกาตัดกับถนนฮอลลีเวย์นะคะ มาเจอ Memorial ค่ะ ซึ่งถามกับคนที่เดินผ่านมา ซึ่งก็แน่นอนนะคะ WeHo West Hollywood เนี่ยเป็นถิ่นของเดี๋ยวค่ะเขาเรียกเลยว่าเกย์นะคะ ก็คือเป็นบรรดาเกย์แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อ Sal Guarriello ชื่อยากมากเลย Sal Guarriello Memorial ค่ะ เขาก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะระลึกถึงคนนี้เขาบอกว่ามีบทบาทสำคัญกับ เกย์ community นี้ค่ะอ่าเดี๋ยวยังไงก็จะพาชมบริเวณที่จะเดินวันนี้เดินตรงมาบนถนนซานตาโมนิกานะคะ ซึ่งรอบๆนี้ก็จะมีร้านรวงอะไรต่างๆ ยังเปิดให้บริการสำหรับคนที่เฉพาะ to go หรือว่า delivery เท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น stage สองแล้วก็คือบรรดาร้านอะไรนะนอกเหนือจากร้านอาหารนะคะ ยังมีร้านออกกำลังร้านขายเครื่องกีฬาร้านหนังสืออะไรที่ไม่มีความเสี่ยง หรือว่ามีคนเข้าไปอยู่รวมกันเยอะๆ เขาก็อนุญาตให้เปิดได้แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่ แปด พฤษภาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ลองรอเป็น stage สามที่จะเป็นร้านนวดบาร์ไนท์คลับนี่ก็ยังไม่เปิดนะคะ ก็ยังเป็นกำขอเป็นกำลังใจให้กับบรรดาคนที่ทำงานร้านนวดแล้วก็สาวออฟฟิศต่างๆนะคะ ซึ่งยังไปทำงานที่บริษัทไม่ได้โรงเรียนก็ยังเปิดไม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราออกจาก comfort zone นะคะ ออกมาเดินออกกำลังกายสู้ภัยโควิดกันดีกว่าค่ะ ชมบริเวณรอบๆที่จะพาไปออกกำลังกายกันเลยนะจ๊ะ มีป้ายอยู่ด้านข้างนะคะ แต่ด้านหน้าไม่เห็น อ้าว เขาบอกว่าปิด อืม เข้าไปแล้วค่ะ sorry เราคุณชายข้างหลังเขาก็ยังเดินกอดคอกันอยู่นะคะ สี่ห้า คน ไม่มี social distancing เลย อเมริกาน่าเป็นห่วงจริงค่ะ อ่า ข้างหลังนี้ก็เป็นที่สำหรับชาร์จรถไฟฟ้านะคะ เป็นที่สำหรับให้มาชาร์จ ดีจัง เอาละค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเดินมาออกจากบ้านมาช้าไปนิดนึง ก็เลยเดินได้ไม่ไกลนะคะ จนมาถึง เอ่อ ถนนนี้ค่อนข้างจะเป็นซานตาโมนิกาตัดกับถนนอะไรไม่ทราบ กว้างขวางใหญ่โตนะคะ แล้วก็หัวมุมตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ซี วี เอส จริงๆเนี่ยอยากจะเข้าไปข้างในนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่หน้ากากแบบเป็นหน้ากากอนามัยที่จะเข้าไปอยู่ในแอร์ ในที่แบบเป็นแอร์ หรือว่าปิดมิดชิด ยังอัน อันนี้ยังแบบออกมาเดินเป็นที่โล่งอะไรอย่างนี้โอเค ก็เลยไม่อยากตอนแรกว่าจะพาเข้าไปข้างใน อ้า เปลี่ยนใจละ เอาเป็นว่าวันนี้ก็อากาศเย็นแล้วลงแล้วนะคะ ก็คงจะต้องขอลาไปก่อน ก็คงจะได้เที่ยวเล็กๆตรงนั้นที่เดียว ก็ขอให้ เอ่อ ทุกคน be safe นะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืม social distancing ค่ะ เว้นระยะห่างด้วย โอเค วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ พบกันใหม่คราวหน้าจ้า Life in America by Kate ส่องชีวิตในอเมริกาลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย เขาคิดว่าเราจะไปด้วย